วิทยาศาสตร์น้อย
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงสาวไทยผ่องมานีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงสายสาวชนกิจค่ะ
พวกเรามาจากโรงเรียนบ้านเขามะปริงค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาทดลองวิทยาศาสตร์กันค่ะ อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ
1น้ำ
2สีผสมอาหาร
3กลวย
4ถุงผ้า
5ยางรัด
6ขวดน้ำ
มาดูวิธีทำกันค่ะ ที่1เอาสีผสมอาหารไปใส่ในขวดน้ำค่ะ
และใส่น้ำลงไปในขวดค่ะ
Taking a chance 'cause I like you a lot, so I'll give it a shot, give it all that I got. La-di-da-di-da, la-di-da-di-dee.
ขั้นตอนที่2เอาถุงผ้ามามัดกับหนังยางค่ะ
La-di-da-di-dee, la-di-da-di-da. When you
ขั้นตอนที่3เอาสีผสมอาหารมาเทในถุงผ้าค่ะ
ค่อยๆเทระวังเลอะนะคะ
La-di-da-di-dee, la-di-da-di-da. When you laugh, it makes me smile, and I love your style, so I wrote a song to this tune.
เราก็จะได้
ถุงผ้าแบบนี้ค่ะ
เราทิ้งไว้1คืนค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันค่ะ
เพื่อนๆอยากเห็นถุงผ้าของเราหรือยังคะ แล้ววันนี้พวกเรา
จะมาแกะถุงผ้ากันค่ะ
นี่ค่ะถุงผ้าของเราสวยไหมคะ
วันนี้พวกเรา
ลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
La-di-da-di-dee. Suddenly you call my name and I lose my brain and I float up to the moon. La-di-da-di-dee, la-di-da-di-da. When you laugh, it makes me smile, and I love your style, so I wrote a song to this tune.